วันที่ 25 มกราจ่ายหนี้ให้บริษัทโตชิบาไทยแลนด์จำกัด สำหรับ Invoice ตามใบวางบิลเลขที่อ้างอิง 1160 โดยจ่ายเป็นเช็คเลขที่ 4567129 ลงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2560 จากบัญชีกระแสรายวันของบริษัท เลขที่บัญชี 091-4-99911-9 ค่ะ จากการวิเคราะห์รายการค้าข้างต้นนะคะ เราจะไปที่ระบบเจ้าหนี้ค่ะ ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ กดปุ่ม Workflow ค่ะ จะไปที่ใบเสร็จสินค้าค่ะ เล่มเอกสารนะคะ คือ 0001 ใบเสร็จจากเจ้าหนี้ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่นะคะ เราจะให้โปรแกรม Running ให้ค่ะ เราจะมากรอกตรงเลขที่เอกอ้างอิงค่ะ คือ 1160 ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ คือวันที่ 25 มกราคม 60 ค่ะ ผู้ขายนะคะ ถ้าเราไม่ทราบให้ใส่จุด Enter ค่ะ ให้เลือกบริษัทโตชิบาไทยแลนด์ค่ะ เราจะมีการค้นใบวางบิลนะคะ ให้เปลี่ยน N เป็น Y ค่ะ เลขที่ภายในนะคะ ถ้าเราไม่ทราบให้ใส่จุดและ Enter ค่ะ รายการใบวางบิลที่จะอ้างอิงนะคะ คือ 0001/000001 ค่ะ ให้กดเลือกค่ะ กดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะมีแค่ 2 รายการนะคะ รายการนี้นะคะจะมีการจ่ายโดยเช็คนะคะ ให้เราไปที่รายการจ่ายค่ะ ให้กดจุดและ Enter ค่ะ ประเภทของเอกสารธนาคารนะคะ ถ้าเราไม่ทราบให้ใส่จุดและ Enter ค่ะ เราจะเลือก TRW นะคะ ถอนโดยการโอนค่ะ กดเลือกค่ะ เลขที่เช็คนะคะ คือ 4567129 ค่ะ วันที่ทำเช็คนะคะ เราไม่ทราบค่ะ เราจะมากรอกวันที่เช็คกันค่ะ วันที่เช็คนะคะ คือวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 60 ค่ะ ผู้รับจ่ายนะคะ คือบริษัทโตชิบาไทยแลนด์จำกัดค่ะ สมุดบัญชีเงินฝากนะคะ ถ้าเราไม่ทราบให้ใส่จุดและ Enter ค่ะ เราจะเลือก 001 ค่ะ เป็นกระแสรายวันค่ะ ให้กดเลือกค่ะ เราจะเห็นได้ว่าข้อมูลรายละเอียดต่างๆ จะปรากฏขึ้นนะคะ มูลค่า 74,240 บาทค่ะ เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด F10 Save ค่ะ เมื่อเราตรวจความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดยเดบิตเจ้าหนี้การค้า 74,240 บาท เครดิตเงินฝากกระแสรายวัน 74,240 บาทค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วให้กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ ถ้าเราทำงานจริงให้พิมพ์ค่ะ แต่ในที่นี้เราไม่พิมพ์ค่ะ กด No ค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการทำรายการอื่นแล้วนะคะ ให้เรากด Escape ออกค่ะ